คุณคิดว่า ทำไมคนมาทีหลังถึงมีสิทธิ์ก่อน
ใช่เขาจริงๆด้วย
น้ำมีอะไรเปล่า
น้ำ น้ำ น้ำ
เออคุณไบร์ทมีอะไรเปล่าคะ
เอ่อ ไม่มีอะไรหรอก แค่คุณคุณชื่อนี้นะ วันนี้ก็พอแค่นี้นะ เลิกประชุมได้
ตาก็หายแล้ว ยังเดินชนขอบโต๊ะอยู่อีก
อันนี้ใครมาติดเนี่ย
อ๋อน้ำเป็นคนทำค่ะเขากลัวว่าคนอื่นจะเดินชนขอบโต๊ะกัน
น้ำ น้ำ
ฉันอยู่นี่ค่ะ
น้ำ ทำอะไรอ่ะ
คุณไบร์ทฉันขอโทษค่ะ
จริงๆแล้วเธอเป็นใคร ทำไมถึงอยู่ในฝันของฉันได้
ปล่อยฉันนะ
ผมรักคุณ
แต่ฉันไม่รักคุณ
เธอนี่มัน หน้าตาก็เป็นแบบนี้ละ มีคนมาจีบก็บุญแค่ไหนละ
ถึงจะเหลือผู้ชายคนเดียวทั้งโลกอ่ะ ฉันก็ไม่เอาคุณหรอกนะ
เธอนี่มัน
ทำอะไรอ่ะ คนของฉันยังจะกล้ามายุ่งอีกเหรอ มากับฉัน เป็นพนักงานฉัน อย่าให้ใครมารังแกง่ายๆดิ
ได้ค่ะ ขอบคุณนะคะคุณไบร์ท
ทำไมถึงได้รู้สึกคุ้นแบบนี้ล่ะ
ไบรท์
อ้าว น้ำคุณมาได้ยังไงเนี่ย
นี่นี่ใครอ่ะ
เอ่อ เพื่อนร่วมงานผมนะ เขาชื่อน้ำเหมือนคุณเลยนะ
น้ำ ไปไปกินสุกี้กันเถอะ ฉันอยากกินสุกี้อ่ะ
เธอไม่กินผักไม่ใช่เหรอ
อืม ก็สุกี้ไม่ใส่ผักไง
อ๋อ
นี่ของใครอ่ะ ของฉันสั่งไม่ใส่ผักนะ
ของเจนมั้ง
เอ้า
ไม่คิดเลยจริงๆว่าฉันจะเข้าใจผิด
ไปไปกันเถอะ
คุณพยายามจะบอกอะไรกับผม
คนมาก่อน ไม่เถียง ไม่สู้ แต่คนมาทีหลัง ไม่ละอาย
ผมแค่อยากรู้ว่า ผู้หญิงคนไหนคือน้ำกันแน่
เธอเคยมาที่นี่ เพื่อดวงตาของนาย
นี่ อย่าลืมนะว่าฉันคือน้ำ อันที่จริงถ้าอยู่ห่างจากเขาเอาไว้ซะจะดีกว่า
น้ำเหรอ อย่าแสดงนานเกินไปล่ะ เดี๋ยวจะลืมว่าตัวเองเป็นใคร
น้ำ